สวัสดีครับ พบกับ Mr.หนังสืออีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมมารีวิวรีวิว map Adventure นะครับ ชื่อ map นะครับ Running Competition นะครับ Reward is หกสิบสี่ Diamond โอเค เรามาลุยกันเลย โอ้ นี่นะครับ รูอันดับหนึ่งนะครับ ห้ามใช้โปรสักอย่างหนึ่งเลยนะครับ ห้ามทำลายบล็อกนะครับ Start โอเค ให้ของมาครับ อะไรเนี่ย Your object is go to Diamond Tower ไปไงอะไหวลงทาง นี่ไง ต้องเดินไปทางสว่าง แล้วก็โดดลงลาวา โอ้ลาวาจำเหรอ นี่เพชรแล้ว ผมจะโชว์เทพให้ดู เฮ้ยแอะ นี่ สุดยอด โห แอปเปิลทอง ดาบ ดาบ ทำอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ยูพาร์เลเวลสอง โอ้ my god คาเวฟยายแมงมุม ตีมัน เอ๊ะ นี่เราผิดกฎหรือเปล่าครับ ตีมยายแมงมุม ไม่รู้ให้ดาบมา ไม่รู้ทำอะไร นี่รองเท้าเพชร โอ้โห สุดยอด ใส่เลย เขาให้มาตีหินแน่เลย ตีไปเลย ขุดไป ต้องขุดไปทางสว่าง เลเวลสี่ ลาวาจัมป์ อเกน ไม่ค่อยมั่นใจ โดบกันดีกว่า จะตายอีก เบื่อ จะตายไหมเนี่ย เออ เกือบ ตก แอะ ตาย ตายแล้ว ทำยังไงดี ดึบ ดึบ ซิกแซก ซิกแซก วาน เฮ้ย ฟิลนิ่ง ต้องเดินไปทางสว่าง โอ้โห สุดยอด ผ่านมาได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ โอ้โห หลบ ซิกแซก ซิกแซก หลบ ติด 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 อืด หลุดมาแล้ว เลยไป เฮ้อตายอีกแล้ว เออ โอเค เอางี้กัน เดี๋ยวผมผ่านฉากนี้ไป เดี๋ยวผม ตัดมาอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ โอเค เจอกัน โอเค เราผ่านมาแล้วครับ หลังจากผ่านไปประมาณ สิบห้านาทีนะครับ กว่าจะกระโดดผ่านนะครับ คือแม่งกระตุกนะครับ Final Level Jump โชคดี โอ้ย โอ้ย กระตุกเหลือเกิน ตกอีกแล้ว เฮ้ย ไม่ขึ้นเว้ย เฮ้ย โกงแม่งเลย กระตุกชิบหาย โกงแม่งเลย เฮ้ยคอมมึงบังอาจกระตุกนะ โกงแม่งเลย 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 มันไส้ เฮ้ย เอ้ย มาแล้ว อ่า แล้ว เราเกลียดนะครับ เราเลยต้องโกงนะครับ แอะ ขนาดโกงเวียงตกเลย โอ้ ความจริงแล้วผม ผมก็เล่นได้นะครับ พวกเนี้ย ก็คือ มัน มันกระตุกอะนะครับ ผมเลยเล่นไม่ค่อยได้ โกงแม่งเลย โกง เงียบไปนะครับ อย่าบอกนะครับว่าผมโกง เงียบไว้ เงียบไว้ โอเค ลุยเลย อย่าบอกใครนะ ผมโกง อย่าบอกใครแล้วกัน โอเค เพราะผมโกง โอเค ขึ้นมาแล้ว อ่ะ เป็นไงล่ะ โกงกันชนะ คอนแทค นี่ ไดมอนด์ผม เอาโก โอ้ เอาหมด โกงมาแล้วก็เอาหมด What to pay นี่ เออ เขาบอกมีต่อ Cause the past one will die มันจะตายยังไง โอ้ เห็นไหม มันจะตายยังไง โอ้โห ถึกซะอย่าง Reach here before go ซัมโพสโอ้โหเนี่ยนะซัมโพสให้มาซะเต็มที่เชียวโอเค ในเมื่อเช้าแล้วเราก็ลุยกันเลยนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย User that redstone to pass the level โอ้คนอย่างผม redstone เดียวจะไปนั่งงงโอ้แค่นี้ก็ได้แล้วให้ไปนั่งวงนั่งวางวงจร <gasps> เอออีกแล้วอ่ะมันกระตุกนะเฟ้ยรู้ไหมว่ามันกระตุกแค่ไหนฮะโกงแม่งเลยสัตว์เออคอมกูจะพังไอ้เหี้ยกระตุกไฟเยอะเอ้ยนี่เนี่ยโกงแม่งเลยทำปังอาจทำให้คอมกูกระตุกแวน Congratulations clear your game Here is epic rewards. Thank you very much. I want to play again. Go down. โอเค อยากเพลย์ไหนๆก็โกง โกงให้จบ Follow there นี่ไง มันให้ตามไอหัวฟักทองไปหรือเปล่า ไม่ใช่ละใช่แน่ มันให้ไปตรงนู้น วันนี้ผมอาจไม่มีอารมณ์เล่นหน่อย ไม่รู้คอมมันกระตุกกับเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ อะไรนะซอมบี้ อะไรนะซอมบี้ creeper แน่เลยตัวนั้นเขียวๆ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงซอมบี้อยู่ข้างล่างเหรอ โอเค มาถึงแล้วนะครับ น่าจะมีป้ายแถวนี้ ตัวอะไรนะ เฮ้ย ไปทางไหนเนี่ย นี่ไง ไปเลย มุ่งสู่ทางสว่าง มันเข้าไปเลย